แล้วเธอก็เข้ามาจับมือฉัน ตอนไม่มีใคร บทเพลงเพลงนี้ จะแทนคำนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดมัน ในวันพรุ่งนี้ หรือในทุกวัน เพื่อให้เธอรู้ว่าเธอนั้นสำคัญกับฉันแค่ไหน รู้ตัวบ้างไหม
หนุ่มแดนวรเวชดานุวงศ์ก็ออกมาโชว์พลังเสียงในเพลงรักซึ้งๆ The Melody ที่ประกอบภาพยนตร์ The Melody รักทำนองนี้เอาใจแฟนคลับที่มาให้กำลังใจกันอย่างเนืองแน่น ในการเปิดฉายรอบปฐมทัศน์ที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์กันก่อนเลยละค่ะ
ให้วันที่ มีเรา ให้วันที่เหงายังเห็นเธออยู่ขอให้ความรักไม่มีวันสุดท้าย ต่อให้เวลาพรากเราได้
จากนั้นก็ขอโชว์หวานร้องเพลงคู่ส่งสายตาซึ้งๆ ให้กับนางเอกสาวสวย อย่างฉัตรปริยฉัตรลิ้มธรรมมหิศรในอีกหนึ่งเพลงประกอบภาพยนตร์ที่มีชื่อสุดซึ้งกินใจค่ะว่า ความรักไม่มีวันสุดท้าย ให้แฟนคลับได้กรี๊ดสนั่นกันอีกหนึ่งเพลงค่ะ
เพราะว่าวันนี้ฉันรู้ว่ามีเธออยู่กับฉันไรดีอย่างไรก็รู้ว่าใจเราอยู่ด้วยกัน
ก่อนที่ผู้กำกับคนเก่ง ทศพลศรีสุคนธรัตน์จะขึ้นมาร่วมพูดคุยถึงบรรยากาศความสนุกสนาน และความประทับใจในการถ่ายทำตลอด 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ยิ่งได้ไปถ่ายทำกันท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยแล้ว ก็ทำให้แต่ละคนนั้นต่างก็หลงรักเมืองในหมอกแห่งนี้กันอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยทีเดียวค่ะพร้อมกับฝากให้แฟนหนังชาวไทยไปร่วมซาบซึ้ง และก็ค้นหาความหมายของความรักแท้กับท่วงทำนองแห่งรักที่นำพาหัวใจสองดวงมาพบเจอกัน และกลายเป็นลมหายใจเดียวกัน กับเรื่อง The Melody รักทำนองนี้ตอนรับเทศกาลแห่งความรักที่กำลังจะมาถึงนี้ละค่ะ
เป็นหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็ด้วยตัวบทด้วยตัวการถ่ายทำแล้วก็สถานที่ที่ถ่ายทำคือ รู้ว่า คือมันเป็นสิ่งที่ยากอะค่ะสำหรับฉันแล้วก็ เราต้องได้เรียนรู้อะไรอีกเยอะค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ฉันได้ร้องเพลงด้วย แล้วก็ไปถ่ายทำถึงแม่ฮ่องสอนเนาะเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยอะค่ะ
ใช่ ก็ดีใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอนะครับมุมมองความรักดีๆนะครับที่หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีโอกาสได้ชมภาพยนตร์เรื่อง The Melody นี้นะครับผมแล้วก็ ถือว่าเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจแล้วกันนะครับทำให้เราทุกๆคนนะครับหันมามองคนข้างๆของเราแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่คนข้างๆของเราให้มีความสุขที่สุดในวันที่เรามีกันอยู่นะครับ
ที่เราอยากให้คนดูได้เห็นถึงความรักอีกแง่มุมหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยความรักมันดีครับสำหรับชีวิตแล้วมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำสิ่งดีๆได้ เราอย่าไปมองจุดลบของความรักแค่นั้นเองนะครับ เราอยากให้ทุกคนมองว่าความรักมันดี อย่าไปมองว่ามันแย่มันไม่ดีครับ ใช่ครับ ก็อยากให้คือจริง ๆ คู่รักหลาย ๆ คู่อะครับ คนเรามันต้องจากอยู่แล้วครับ มันเพียงแต่ว่าจะจากเป็นหรือจากตาย ทีนี้ถ้าเราต้องจากกันก็ให้นึกถึงวันที่ดี ๆ กันไว้ มันก็จะมีความสุขในชีวิตของเราเองด้วยของเขาด้วยดีกว่าครับ
พ่อกับแม่ผมเลิกกัน ตั้งแต่ผมยังเด็กๆ เราไม่มีโอกาสอยู่พร้อมหน้ากัน
ร่วมเดินทางไปกับท่วงทำนองแห่งหัวใจของหนุ่มนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังที่กำลังเข้าสู่ช่วงขาลงแบบสุดๆซึ่งทำให้เขาหนีไปซ่อนตัวที่แม่ฮ่องสอน
จะมีก็แต่ ตอนที่ผมแข่งเปียโน ที่เขาสองคนจะมาดูผมพร้อมกัน
และก็บังเอิญพบกับหมอก นักเปียโนฝีมือดี สาวจอมตื้อที่มักจะชอบบังคับให้เขานั้นทำในสิ่งที่เกลียดอยู่เสมอ
ผมอยากให้คุณมาเล่น backup ให้ผม
และแล้วเธอก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาโดยไม่รู้ตัว
แต่คนที่จะเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย
ความใกล้ชิดและดนตรีทำให้วินได้เรียนรู้ค่ะว่าทำนองเพลงที่บรรเลงได้ไพเราะที่เขาค้นหามาตลอดชีวิต
อย่าบ่นได้ไหมเนี่ย ลองเล่นดูสิ
คือเสียงหัวใจของผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขานี่เองค่ะ
เวลาที่เราเห็นคนอื่นมีความสุขอะ
14 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ณัฐการถิ่นทิพย์ Voice TV รายงานค่ะ
แล้วบนสวรรค์ มันจะสวยอย่างนี้ไหมอาวิน
ก็หมอกเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าถ้าคนเราจะเล่นดนตรีด้วยกันเนี่ย มันต้องเหมือนมีลมหายใจเดียวกัน
จะไม่เปลี่ยนไปเลย